เทสเสียงครับ ก่อนส่ง อันนี้ข้างซ้าย ไป เอาลืมต่อลำโพง <laughs> เดี๋ยวนะ ต่อลำโพงก่อน
เธอสักแค่ไหน ก็ไม่ทำให้ใจเธอไหวหวั่นแต่เธอคือคนสำคัญของหัวใจคำว่ารักมัน
อันนี้กด parallel ไว้นะครับ กด parallel สัญญาณมันจะลิงก์หากันสองข้าง ข้างขวา
เลยต้องยอมจำนน รู้ว่าเธอมีแฟนแล้ว แต่ไม่แคล้วรักเธอ ใจ
ดังปกตินะครับทั้งสองข้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Class AB bridge นะครับ ขนาดแท่น 2U ลึก 17 นิ้วนะครับ หม้อแปลง 2,500 VA นะครับ C filter 6 ลูกครับ balance input BLP 2021 G-Tech Power บอร์ด bridge นะครับ เป็นรุ่น Z 4008 นะครับ เกียร์ output ข้างละ 12 คู่นะครับ พัดลม 4 ตัวนะครับ เป็นพัดลมเดลต้าอย่างดี ลมแรงๆเลยนะครับ 4 ตัว ตัวนี้เป็น AB bridge นะครับ มีป้องกันลำโพงข้างหลังนะครับ ไดโอด 3 ตัวนะครับ ตัวละ 25 แอมป์ 3 ตัวนะครับ 75 แอมป์โลโก้ไฟ backlight ครับ G-Tech Z 4008 นะครับ ไฟ VU ตัว A หล่อๆเลยนะครับ สเปคนี้ราคา 15,500 บาทนะครับ 15,500 บาท โอเค จัดไปครับ จัดไป